สวัสดีครับเด็กๆอ่าอันนี้ก็จะเป็น test ไฟว์นะครับของป .ห้า เป็นคลิปสุดท้ายของเทอมนี้นั่นเองนะครับ เรื่องแรงและพลังงานอะ จากที่เรานะครับเรียนกันไปทั้งคอร์สนะ ก็ลองดูว่าเรามีผลเป็นยังไงนะครับ แล้วถ้าสมมติชุดไหนยังทำไม่ได้ ก็ลองกลับไปอ่านเนื้อหาก่อนที่เรียนในห้องเรียนเนี่ย แล้วน้องจะทำซ้ำก็ได้นะครับโอเคแล้วก็ค่อยมาทบทวนกับคลิปครูอย่างนี้นะอ่ะมาเลยข้อแรกนะครับโอเค แรงไม่เป็นผลทำให้เกิดสิ่งใดอ่ะ แรงนะครับเขาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้เกือบทั้งหมดเลยนะอ่ะทำให้ทิศทางเปลี่ยน รูปร่างวัตถุก็เปลี่ยนได้ความเร็วเปลี่ยนได้สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือมวล ถึงแม้ว่าเราจะบีบอัดวัตถุยังไงมวลของเขาก็จะคงที่เหมือนเดิมนะนั้นถ้าเราไปเจอพวกเครื่องออกกำลังกายอันไหนที่บอกว่าเฮ้ยเอามารัดตัวแล้วแบบน้ำหนักจะลดลงอันนี้อันนี้ไม่จริงเนาะปลอมนะเพราะว่าแรงไม่สามารถทำให้มวลเปลี่ยนได้ ต่อไป ข้อสอง A ออกแรงไปทางซ้ายสามนิวตันอ่ะวาดรูปนิดนึง ออกแรงไปทางซ้ายสามนิวตันแล้วก็ทาง B ออกแรงไปทางขวาเจ็ดนิวตันวัตถุยังคงหยุดนิ่งแรงเสียดทานจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าหยุดนิ่งแปลว่าแรงลัพธ์เป็นศูนย์ดังนั้นพื้นหรือแรงเสียดทานเนี่ยก็จะต้องไปเสริมทางที่มันน้อยกว่าสู้ขึ้นมานะครับเจ็ดกับสามเนี่ย มันไปทางที่ตรงข้ามรวมกันในที่ตรงข้ามก็จะเหลือสี่ นั้นแปลว่าแรงเสียดทานก็คือต้องเพิ่มไปอีกสี่นิวตัน มันจะได้หักล้างกับเจ็ดพอดีนะคะคำตอบเป็นสี่นิวตันในทิศเดียวกับ ทาง A ทิศเดียวกับ A ตอบข้อขอไข่ ต่อไปข้อสาม นะ ข้อสามมีแรงย่อยกระทำต่อรถ นะแล้วรถเนี่ยกำลังแล่นไปทางขวาอยู่ ก่อนอื่นเรามาดูแรงย่อยทั้งสองนะครับปรากฏว่ารถเนี่ยเขากำลังเคลื่อนที่แล่นไปด้วยความเร็วทางขวาตัว V ไปทางขวานะครับนี่ตัวสามร้อยกับหนึ่งร้อยเก้าสิบมันคือแรงย่อยเราก็ต้องหาแรงลัพธ์ครับ ทิศทางของแรงย่อยเขาไปในทิศตรงข้ามเราก็เอาแรงมากลบแรงน้อย นะ ผลรวมก็จะเป็นการหักล้างได้หนึ่งร้อยสิบนิวตัน แล้วทิศทางที่ชนะก็คือทางสามร้อยไปทางซ้าย นะรถไปทางขวาแต่ว่าแรงลัพธ์ไปทางซ้าย วัตถุจะเคลื่อนที่ช้าลงด้วยแรงหนึ่งร้อยสิบนิวตันก็คือด้วยแรงลัพธ์นั่นเองนะเวลาวัตถุเคลื่อนที่ไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยแรงที่เราออกนะครับเพราะว่าอ่ะบางทีมันอาจจะมีแรงอื่นสู้กับเราอยู่ก็ได้เราต้องเอาแรงทั้งหมดนั้นมารวมกันเราจะได้ว่าแรงนะครับลัพธ์เคลื่อนที่ไปทางไหนนั่นคือทางที่วัตถุจะเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง เหมือนข้อนี้ก็คือเขากำลังไปทางขวาแล้วแรงลัพธ์ไปทางซ้าย ทางขวาก็ต้องมีการเคลื่อนที่น้อยลงหรือช้าลงนะครับพร้อมที่จะเปลี่ยนไปทางซ้าย ข้อไกต่อไป ข้อสี่ นะ ข้อสี่แขวนวัตถุด้วยตาชั่งสปริง อ่านค่าน้ำหนักได้สามร้อยนิวตัน ก็คือถ้ามีตาชั่งหนึ่งตัวน้ำหนักเป็นสามร้อยถ้าครูเปลี่ยนเป็นตาชั่งตัวเดิมอ่ะหกตัวนะ หกตัวเนี่ยแปลว่าแรงขึ้นก็จะเป็นหกเท่าของเดิมถูกไหมเราก็อ้างว่าแรงขึ้นเท่ากับแรงลง นะอันนี้เราจะหาแรงขึ้นอันใหม่ แรงขึ้นอันใหม่เนี่ยตัวตาชั่งก็จะแบกทั้งหมดหกตัวแต่ละตัวแบกเท่ากันก็ หก ที นะครับแทนแรงตึงเชือกหรือแรงสปริง หก ที เป็นทิศขึ้นแล้วน้ำหนักวัตถุ ตอนแรกเนี่ย ตอนแรกที่อ่านได้สามสิบแรงขึ้นเท่ากับแรงลงเหมือนกัน แรงขึ้นนี้เป็นเป็นน้ำหนักอันเดียวทีเดียว เป็นแรงลงคือตัวน้ำหนักนะครับสามร้อยนะ <coughs> โทษทีเอาใหม่ก็คือแรงขึ้นนะครับที่เราอ่านได้อ่านได้สามร้อยแล้วแรงลงก็คือน้ำหนัก นะครับงั้นน้ำหนักของวัตถุเป็นสามร้อย แต่พอเป็นอ่าอีกอันหนึ่งนะครับเป็นหกตัวเงี้ยแรงขึ้นก็เปลี่ยนเป็น หก ที แต่แรงลงยังคงมีน้ำหนักตัวเดียวนะซึ่งน้ำหนักนั้นมีค่าเป็นสามร้อยจากข้างบนครับ ที เดียวก็เลยเหลือหก ห้า สามสิบเหลือห้าสิบนิวตันนั่นเองนะ พอเหมือนกับเราเอาอะไรมาช่วยแบกนะครับน้ำหนักของแต่ละอันเนี่ยที่แบกมันเนี่ยก็จะหารกันนั่นเองนะครับ ข้อห้าเลย จากรูปตาชั่งสปริงเนี่ยหนักสองสี่หก แปดนิวตัน แล้วก็แขวนกับถุงทรายหนักสี่นิวตันนะแล้วก็มาร์กน้ำหนักเอาไว้เลย ถามว่าตาชั่ง B จะอ่านได้เท่าไหร่ เวลาตาชั่งเขาอ่าน เขาอ่านค่าที่อยู่ใต้ตาชั่งนะไม่ได้อ่านบนตาชั่งหรือไม่ได้อ่านน้ำหนักตัวเอง นั้นสิ่งที่แขวนอยู่บนอยู่ใต้ B นะมีอะไรบ้าง มีหกแปดสี่สี่ เราก็หกแปดสี่สี่เนี่ยมาหารกันนั่นเองนะครับเอ้ยไม่ใช่เอามาหารกันเอามาบวกกันนั่นเอง หกบวกแปดบวกสี่ บวกสี่ ก็จะได้คำตอบเป็นยี่สิบสองนิวตันนะข้อขอไข่ ข้อหกยากหน่อย แต่ว่าก็ใช้หลักการรวมแรงที่เราเรียนนะ ถ้าสมมุติแรงไปทิศเดียวกันเราก็จับบวกกันใช่ไหม ถ้าแรงไปทิศตรงข้ามก็จับลบกัน นี้ถ้าแรงไปทิศทางใดๆ เราจะใช้หลักก็คือ ตัวแรงย่อยของเรานะครับใช้หลักว่าแรงย่อยเนี่ยจะเขียนลูกศรหัว ต่อหาง แต่ว่าแรงลัพธ์ จะลากจากต้นไปท้าย ดังนั้นตอนนี้เรามีแรงย่อยทั้งหมดสามแรงนะ P Q R กระทำต่อกันที่จุดศูนย์ศูนย์ <coughs> แล้วถามว่าแรงลัพธ์เนี่ยจะไปตกอยู่ที่จตุภาคอันไหน นะครับครูก็ให้จตุภาคมาแล้วทั้งสี่อัน อ่ะเริ่มเลยเราจะเริ่มจาก P Q หรือ R ก่อนก็ได้แล้วเอาตัว ตัวหัวเนี่ยมาต่อหางอันต่อไปโดยการวาดรูปนะครับ P ก่อนนะเขาเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งสอง สองตรงนี้นะครับนะก็คือเหมือนกับเลื่อนไปตามแกนนอนสองแล้วก็ขึ้นไปสองใช่ไหมก็คือตัวนี้ได้เป็น P Q Q กับ R นะครับครูเลือก Q ก่อนหรือ R ก่อนก็ได้นะ นี้ครูลองเลือก R ก่อนนะครับยังไงการบวกสมบัติสลับที่อยู่แล้ว R เนี่ยเขาลงล่างมา สามเห็นไหมก็คือเคลื่อนที่จากศูนย์ไปลบสามคือลงล่างมาสามหนูก็ลงล่างมาสามนะครับจากสองลงล่างมาสามมันจะกลายเป็นจบที่ลบหนึ่ง เราย้าย R มาอยู่ตรงนี้ เห็นไหม R ก็คือลงล่างสามงั้นสองลบสามนะครับมันก็จะลงมาที่ลบหนึ่งนั้นไล่ลงมาเรื่อยๆก็ได้สุดท้ายคือตัว Q ตัว Q เนี่ย เกิดอะไร Q เขาเฉียงเฉียงใช่ไหม วิธีการวาดตัวเฉียงเฉียงนะครับ เราก็ลองดูว่าเขากินแกนนอนไปเท่าไหร่กินแกนตั้งไปเท่าไหร่ แกนนอนเนี่ย เขาไปทางซ้าย ลบสาม นะงั้นเราก็ไปทางซ้ายลบสามเหมือนกัน เขียนเส้นประไว้ก่อนจากสองนะครับจาก แกนนอนสองกลายเป็นลบสามอ่ะขยับไปลบสามก็จะไปจบที่ลบหนึ่ง จบที่ลบหนึ่งตรงนี้ หลังจากนั้นตัว Q เนี่ยไม่ใช่แค่ไปจบตรงนี้นะเขาได้เดินทางขึ้นไปอีกสอง งั้นเราก็ขึ้นไปจากตำแหน่งตอนนี้อีกสองนั่นเอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสองจะไปจบตรงนี้อ่ะนี่คือตัว Q นี่จะไปจบที่หนึ่งลบหนึ่งเอ้ยลบหนึ่งหนึ่งตรงนั้นนะครับงั้นถ้าเราเอา พี คิว อาร์ มาเขียนต่อกัน มันจะอ่ะลากจากต้นไปท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปจบท้ายที่ตรงไหน ที่ จตุภาคที่สองนะงั้นแรงลัพธ์ของเขาครับก็จะไปจบที่จตุภาคที่สองนั่นเอง งั้นสรุปง่ายๆเนาะถ้าเราอยากหาแรงลัพธ์นะครับจากแรงหลายๆแรงหลายๆทิศทางเราเอาแรงย่อยมาวาดต่อกันให้เป็นลูกศรแล้วแรงลัพธ์ก็คือลากจากต้นไปท้ายนะคะแรงลัพธ์ก็คือจะเป็นแรงนี้ลากต้นไปท้าย ต่อไป ข้อเจ็ด ยกแก้วน้ำแก้วน้ำตัวนี้มีมวลจุดสามกิโลกรัม หลังจากนั้นเขาต้องการเคลื่อนที่จากพื้นด้วยความเร็วคงที่ ความเร็วคงที่หรือหยุดนิ่งก็ตามนะครับจะมีแรงลัพธ์เป็นศูนย์ งั้นแก้วน้ำเนี่ยมวลของมันอยู่ที่จุดสามกิโลกรัม แล้วเขาจะมีแรงอะไรกระทำบ้างบนแก้วน้ำเขาจะมีแรงโน้มถ่วงดึงลงไปนะครับมีค่าเป็นน้ำหนักก็คือ เอ็ม จี ซึ่งมันคือจุดสามคูณกับ G คือสิบ ก็จะเป็นสามนิวตันที่ฉุดเขาลง เพื่อที่แรงลัพธ์จะเป็นศูนย์เราก็ต้องออกแรงในทิศ ขึ้น เพื่อได้มีค่าเท่ากับสามนิวตันเท่ากัน ก็ตอบคอควาย ข้อแปดข้อใด ทำให้ลดแรงเสียดทานได้ อันแรกคือใช้ล้อเลื่อนอันนี้ทำให้มันลื่นขึ้นเนาะอันนี้แหละทำให้ลดแรงเสียดทานได้ ขอไข่คือปูสนามหญ้าสนามหญ้ามันขรุขระ ฮะมันก็จะไปเพิ่มแรงเสียดทานมากกว่าหินอ่อน ต่อไป เนื้อหยาบผ้าเนื้อหยาบก็จะขรุขระกันเพิ่มแรงเสียดทาน ลวดลายก็เช่นกันเป็นขรุขระหมดเลย ก็เลยเป็นผลเพิ่มแรงเสียดทานจะเป็นลดการแรงลดแรงเสียดทานนะครับ ข้อเก้า ปูผักลังไม้ดังภาพนะ แล้วการกระทำในข้อใดไม่ได้ช่วยให้ลังไม้เนี่ยเราผลักได้ง่ายขึ้นนะครับ ทาน้ำมัน ทาน้ำมันมันจะลื่นถูกไหม ลังไม้ก็จะผลักไปได้ง่ายขึ้นอันนี้ลดแรงเสียดทาน ถูกนะครับแต่ไม่เอา นะ ตอบก็คือลดเนาะไม่เอานำลังไม้นำของในลังไม้ออกอันนี้คือการลดน้ำหนัก การลดน้ำหนักเนี่ย แรงกดพื้นมันก็ลดลง แรงเสียดทานก็ลดเช่นกัน อันนี้ ลด ได้ผลักง่ายขึ้นพลิกกล่องเป็นแนวตั้งพลิกกล่องเป็นแนวตั้งคือการลดพื้นที่ผิวซึ่งการลดพื้นที่เนี่ยนะครับ F หรือแรงเสียดทานจากคงที่นะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนพื้นที่ผิวนะครับจะตั้งแนวตั้งหรือแนวนอนเขามีแรงเสียดทานเท่ากันครับมันอยู่ที่ความขรุขระของผิว สุดท้ายคือการใช้ เชือกผูกลังไม้แล้วดึงขึ้นเฉียงเฉียง การดึงขึ้นเฉียงเฉียงแบบนี้ จะทำให้ตัวแรงกด มันลดลง พอแรงกดลดแรงเสียดทานก็เลยลดตามไปด้วย นั้นปัจจัยที่จะลดแรงเสียดทานได้หนึ่งคือเธอเปลี่ยนผิวเหมือนข้อกอไก่ก็ได้นะทำให้มันลื่นขึ้นสองคือเธอลดน้ำหนัก นะหรือสามคือเราลดแรงกดด้วยการฉุดเฉียงเฉียงนะครับทำได้แค่สามกรณีนี้เท่านั้นนะ ข้อสิบผลักกล่องพลาสติกด้วยแรง สี่สิบห้า นิวตัน แล้วกล่องมันพอดีเลื่อน พอดีเลื่อนเนี่ย มันคือแรงเสียดทานสถิตสูงสุดครับ แปลว่าถ้าเราผลักมากกว่า สี่สิบห้าเนี่ย มันก็จะเนี่ยเคลื่อนที่ได้แล้วไหมคราวนี้แรงเสียดทานสถิตสูงสุดเนี่ยนะครับ มันคือแรงที่แบบว่ามากที่สุดถูกไหมอ่ะที่จะทำให้เกิดแรงเสียดทานนะครับ สถิตอ่ะคราวนี้พอหลังจากที่เราออกแรงไปมากกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะ แรงเสียดทานจะกลายเป็นแรงเสียดทานจน ดังนั้นตัวค่าแรงเสียดทานหลังจาก สี่สิบห้า นะครับ ออกหลังจากออกแรงเกิน สี่สิบห้า เนี่ย มันจะน้อยกว่าค่า สี่สิบห้า นะ ดังนั้นคำตอบก็คืออ่ะ สี่สิบห้า มันอยู่ด้านบนนี้ แรงเสียดทานที่เราออกหลังจากนี้ก็จะน้อยกว่า สี่สิบห้า นั่นเองครับ เพราะว่าอันนี้คือ F สถิตนะครับ สี่สิบห้า เท่ากับค่าเรียกว่า F สถิตสูงสุดหรือว่า max นะครับ มันจะมีค่ามากกว่าแรงเสียดทานจน หรือแรงเสียดทานที่เกิดหลังจากเคลื่อนที่ไปแล้วต่อไป สิบเอ็ด ผลักวัตถุสี่ชนิดเออด้วยแรงที่เท่าเท่ากัน นี้ได้ระยะทางไม่เท่ากัน เพราะว่าวัสดุเป็นคนละประเภท ถ้าพื้นตัวไหนมีแรงเสียดทานมาก ระยะทางก็จะเคลื่อนที่ไปได้น้อยนั้นวัตถุที่เคลื่อนที่ได้น้อยสุดอย่างนี้ก็คือ C ตามมาด้วยอ่ะแรงเสียดทานของ A แล้วก็ B G C A B D นะครับตอบข้อขอควายสิบสองกับสิบสามเป็นเรื่องแรงเสียดทานสถิตกับจนเหมือนเดิมนะแต่มาเป็นรูปแบบของตารางบ้างนะผู้ออกแรงผลักตอนแรกก็ยังหยุดนิ่งนะหลังจากนั้นเริ่มเคลื่อนที่นะครับที่สี่สิบห้าโอ้จริงๆผู้ใช้เลขเดิมเลยว่านะแต่ว่ามีการเพิ่ม detail เข้ามานะครับงั้นก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้าจะเป็นสี่สิบห้าเนี่ยมันคือ F สถิตแต่หลังสี่สิบห้าจะเกิดแรงเสียดทานจนขึ้นอ่ะแรงเสียดทานสถิตเนี่ยถ้าเธอผลักเท่าไหร่แรงเสียดทานจะมีค่าเท่านั้นแต่ว่าแรงเสียดทานจนนะครับจะมีแค่ค่าเดียวเท่านั้นครับแล้วน้อยกว่าค่าสถิตสูงสุดนี่คือสถิตสูงสุด นะครับถ้าผลักสี่สิบห้ามันก็จะต้านสี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับแต่พอจนปุ๊บมันจะต้องน้อยกว่าสี่สิบห้าเรามาดูนะ หากครูออกแรงผลัก สี่สิบ แรงเสียดทานที่จะต้านก็ต้องต้าน ต้านด้วยแรงสี่สิบด้วยนะครับเพราะมันยังไม่ยังไม่ได้เคลื่อนที่ถูกไหมที่สี่สิบ นะมันเริ่มเคลื่อนที่ที่สี่สิบห้างั้นแปลว่าถ้าเราผลักเท่าไหร่มันก็ต้องต้านเท่านั้นมันถึงจะหยุดนิ่งได้ครับ นี่ต่อไปถ้าครูออกแรงผลักร้อยอ่ะร้อยนี้เกินสี่สิบห้าแล้ว เราก็จะต้องไปคิด F จนแรงเสียดทานจน นี้แรงเสียดทานจนเนี่ยอยู่ๆเราก็ไม่รู้ค่าด้วยตัวเองเพราะว่ามันจะคงที่ค่าเดียวแล้วก็ไม่ได้สัมพันธ์กับแรงผลักด้วยไหมไม่ได้สัมพันธ์กับค่าสถิตสูงสุดเท่าไหร่ด้วยนะครับเราไปดูข้อมูลของตอนที่เคลื่อนที่ไปแล้ว นะคือหกสิบ หกสิบแรงลัพธ์เป็นสามสิบนะเราก็ลองตั้งดูนะครับว่าในขณะที่เคลื่อนที่ไปแล้วนะ เราออกแรงหกสิบ แล้วมันต้านเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะมันต้านด้วย F จน แล้วมันมีแรงลัพธ์เป็น แรงลัพธ์เป็นสามสิบ เราไปแก้จากเมื่อกี้ หกสิบลบค่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ได้สามสิบดังนั้น F จนเนี่ยค่าที่ลบก็ต้องเป็นค่าสามสิบนิวตัน ความหมายคือตอนที่มันเคลื่อนที่ไปแล้วแรงเสียดทานจนจะคงที่ที่สามสิบนะ แบบนี้ตึ๊ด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 ตกลงมานะครับกลายเป็นค่าค่าเดียว ดังนั้น ตัว แรงผลักถ้าเราผลักร้อย แรงลัพธ์ค่าใหม่ก็คือร้อยแล้วลบกับสามสิบได้เจ็ดสิบนิวตัน นะตอบข้อกอไก่ ต่อไปสิบสี่ <coughs> ลาบูบูชั่งน้ำหนักบนโลกได้ห้าห้ากิโลกรัม พอเราไปอยู่บนแรงโน้มถ่วงที่มีแรงโน้มถ่วงเป็นสี่เท่าของโลกน้ำหนักจะอ่านได้กี่กิโลกรัม คือการชั่งน้ำหนักมันไม่ใช่การอ่านมวลนะแต่มันคือการอ่านแรงที่โลก กระทำต่อเราหรือดาวกระทำต่อเรา อ่ะตัว คนเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำหนักเนี่ยจากตัวดวงดาวฉุดลง แต่สิ่งที่เครื่องชั่งอ่าน คือนะครับแรงที่พื้นดันนะครับตัวคนขึ้นนะตัวเครื่องชั่งจะอ่านสิ่งนั้น ไม่ได้อ่านน้ำหนักที่ตกลงไป ดังนั้นน่ะเออตอนเนี้ยเรากำลังไปเปลี่ยนดวงดาวใช่ไหม ตัวน้ำหนักที่ดึงเนี่ยมันก็จะมากขึ้นครับงั้นแรงที่พื้นดันก็จะอ่านได้มากขึ้นตามเท่านั้นเลยนะครับข้อนี้ไม่ได้ถามมวลแต่ถามน้ำหนักเลย ดังนั้นมวลเนี่ยห้าห้าสิบห้ากิโลกรัมชั่งบนโลกใช่ไหมพอไปอยู่ดาวนู้นเนี่ยมันก็จะหนักขึ้นนะครับ เราจะชั่งน้ำหนักได้มากขึ้นเป็น ห้าสิบห้าคูณสี่เท่าก็คือสองร้อยยี่สิบนะครับกิโลกรัมได้เลย เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นนิวตัน เราคิดแค่ว่าเฮ้ยพอมันไปอยู่ดาวใหม่ แรงโน้มถ่วงก็มากขึ้น นะครับแรงฉุดที่ได้ก็มากขึ้นนะครับเราอ่านแรงเราไม่ได้อ่านมวลเห็นไหม แต่ถ้าถามว่ามวลเป็นเท่าไหร่บนดาวนู้นคำตอบก็คือมวลยังคงเป็นห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับมวลไม่ได้เปลี่ยนนะแต่ตัวเครื่องชั่งเราต่างหากที่เพี้ยนไปตามดวงดาวนะ ต่อไป ข้อสิบห้า นะ ปัจจัยใดไม่มีผลต่อแรงโน้มถ่วงระหว่างดวงดาวกับวัตถุนะครับตอบปริมาตรเนาะมวลมีผลนะครับดาวใหญ่ก็จะดึงดูดปริมาณได้เยอะไหมครับมวลวัตถุก็มีผลเช่นกันระยะห่างก็มีผลเนาะ สิบหก กระต่ายมวลสามสิบ บนโลกพอไปปล่อยกระต่ายในอวกาศมวลและน้ำหนักจะเป็นเท่าไหร่มวลคงที่ทุกตำแหน่งนะตอบสามสิบ แต่ถ้าเป็นน้ำหนักบนอวกาศมันไม่มีค่า G ครับน้ำหนักบนอวกาศ G เป็นศูนย์ ไม่มีใคร ส่งแรงโน้มถ่วงให้เขาน้ำหนักของกระต่ายบนอวกาศจะชั่งได้จะอ่านได้ศูนย์นิวตันนะครับ ต่อไป ปล่อยลูกบอลมวลจุดสามกับขนนก มวลจุดศูนย์ห้ากิโลกรัม บนความสูงเท่ากัน ไม่มีอากาศอยู่ตรงนั้นนะครับสภาพที่ไม่มีอากาศ งั้นสิ่งที่จะฉุดเขาลงได้เนี่ยก็คือมีแค่ตัวแรงโน้มถ่วง เอ็ม จี ที่ฉุดลง อ่าประเด็นก็คือน้องทั้งคู่เนี่ย น้อง อยู่ที่ความสูงเท่ากัน แล้ว ปล่อยลงมานะครับ ทำให้ตัวสิ่งที่จะเปลี่ยนความเร็วเขาเนี่ยนะครับมีคือค่า G เท่ากันนะครับความเร่ง G จะเปลี่ยนเขาทำให้เร็วขึ้นพร้อมๆกันดังนั้นไม่ว่าจะเป็นบอลหรือขนนก ก็จะตกถึงพื้นพร้อมกันนะครับเพราะว่ามีความเร็วเอ้ยมีความเร่งเนี่ยเท่านะครับ ความเร่ง G เท่า ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือความเร็วขณะถึงพื้นก็จะต้องเท่ากันด้วยเห็นไหม แรงเนี่ยเขาฉุดไม่เท่านะแต่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายคือความเร่งหรือการเปลี่ยนความเร็วเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นวัตถุมวลเท่าไหร่ถ้าตกภายใต้ความเร่งของดาวไหน ดาวก็จะเร่งให้เขาเร็วเท่ากันขณะตกถึงพื้นนั่นเองนะครับแต่ตัว น้ำหนักที่ฉุดลงมันฉุดไม่เท่า มวลมากก็ฉุดได้เยอะไหม มวลน้อยก็ฉุดนิดเดียวนะครับ การที่มันฉุดไม่เข้าผลลัพธ์สุดท้ายมันก็เลยเร่งความเร็วเท่ากันนั่นเอง ต่อไปสิบแปด เมื่อวัตถุตกจากที่สูงพลังงานจลน์จากกับพลังงานศักย์จะเปลี่ยนยังไงตอนที่มันตกเนี่ย นะเขายังไม่มีความเร็วใช่ไหม แต่พอถึงพื้นน่ะ นะครับตัว ความเร็วจะเพิ่มขึ้นงั้นพลังงานจลน์จะเพิ่มขึ้น ส่วนตอนแรกตอนที่ตกลงมาตอนแรกมันสูงพลังงานศักย์ก็จะสูงแล้วพอถึงพื้นพลังงานศักย์ก็จะลดลงตามความสูง งั้นน้องพลังงานศักย์ที่ลดลงนี่แหละเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์ที่เพิ่มขึ้นนะครับเปลี่ยนไปเป็นความเร็ว ต่อไป ขณะที่เราเนี่ยกดมวลติดสปริงนะ ก็คือเรากดตัวก้อนวัตถุนี้ลงไปครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้มันดีดตัวขึ้นไปในที่สูงปัจจัยใดไม่มีผลต่อความเร็วในการดีดตัว อันนี้เรื่องสปริงนะครับเราก็ต้องดูปัจจัยที่มีผลต่อพลังงานศักย์ยืดหยุ่น ครับอันนี้คือเรื่องศักย์ยืดหยุ่น สิ่งที่เพิ่มพลังงานศักย์ยืดหยุ่นได้มีสองปัจจัยเองก็คือตัวค่าคงที่สปริงหรือค่านิสปริง อันนี้หนึ่ง สองก็คือระยะนะฮะระยะยืดหด ถ้าเรากดมากสปริงก็จะมีพลังงาน ศักย์สปริงมาก ถ้าสปริงตัวนี้มีค่าคงที่มากหรือมันแข็งเวลาที่เรากดลงไปนะครับมันก็จะสะสมพลังงานเอาไว้ได้เยอะนั่นเองนะครับแล้วมวลก็จะดีดขึ้นไปเยอะดังนั้นสิ่งที่มีผลอ่ะระยะหดมีผลมวลไม่มวลไม่มีผลนะค่านิสปริงมีผลเลยตอบขอไข่ สุดท้ายแล้ว อ่ะคิดถึงเราแน่นอนนะ ไม่ได้เจอกันแล้วนะ <coughs> ก็ไว้เจอกันใหม่ในเทอมต่อไปก็ได้นะคะ มา น้ำตกจากที่สูงลงสู่ กังหันน้ำเพื่อเปลี่ยนเป็นไฟฟ้า นะครับใช้เป็น ไฟฟ้าในหลอดไฟในโรงงาน มีการเปลี่ยนรูปพลังงานยังไง น้ำตกจากที่สูงที่สูงมีพลังงานศักย์นะครับโน้มถ่วงสูง แล้วตกลงมานะฮะน้ำก็จะมีการเคลื่อนที่เร็วขึ้นพลังงานจลน์ เปลี่ยนไปเป็นตัวพลังงานไฟฟ้านะครับสุดท้าย ตัวหลอดไฟนั้นน่ะมันคือพลังงานแสง งั้นตอบคอควาย อ่ะ วันนี้ก็นะครับจบไปแล้วเทอมนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ happy กับการสอบปลายภาคเนาะไว้เจอกันใหม่เทอมถัดไปครับวันนี้บ๊ายบาย